ชาดิดาชาดิดาดิดาดิดาชาดิดาดิดาดิดาชาดิดาดิดาดิดาชา ชาดิดาชาดิดาดิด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 า ช่องมามาจะพาไปกินพาคุณไปชิมอาหารอร่อยไม่ว่าจะอยู่ตามซอกซอยใดแห่งใด ช่องที่มีสาระดีๆของกินที่คุณถูกใจอย่าลืมกด subscribe ช่องโมมากิน Channel
หน้าเซ็นทรัล มารีนานะคะ ลูกค้าหนาแน่นมากนะคะ ปกติจะเยอะกว่านี้นะคะ
โน่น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 
350
มานี่อย่างนี้แล้วก็ตัดหมูเลย
ยังไม่ครบนะของลูกเหลืออีกนะเนี่ยของลูกทั้งนั้นเลยครับ
ขอบคุณค่ะ
นี่ทำไปแล้วของลูกชายกับลูกสาวนั่นเลยลูก
พริก
พริกนี่ไม่ใส่อะไรเลย
ซึมพริกซึมไปเลยนะ
ก็30ถ้าใส่กระเทียมก็35
3 พวงค่ะ 2 3
33
20หมู3พวงแหนม3ถุง
แค่นี้แหละ มา
<laughs>
5 คูณ 3
นี่ค่ะ คิวเพียบเลยทุกคน คิวเพียบเลยคนเยอะมากจริงๆนะคะนี่
5 5 คูณ 3
80นะ
แถวซื้อหมูทอด
บัตรคิวจ้ะบัตรคิว
ใคร หมอตอนนี้เหรอถุงเดียว จุก
ข้าว2ถุง
สองถุงนะ สองถุง
หมู3 พวงแหนม3ถุง
33
กระเทียม
พริกกระเทียมด้วย
ลงได้เลยนะครับลูก
ตัดเพิ่มนะคะทุกคน
เดี๋ยวได้เข้าผมจะบอกเดี๋ยวจะเรื่องจริงนะ
นี่นะคะเป็นหมูแดดเดียวนะทุกคน
ใครที่สั่งของแม่ไว้ทอดไว้แล้วก็ไม่มาเอากี่โมง
ตัดหมู
เนี่ยใคร ที่สั่งของแม่ไว้เนี่ย
ลูกค้ามาก็คือแบบ
ฮะ
ตัดลวดไปเลยค่ะ
ตัดเลยนั่นแหละ
ตอนสายนะ
ตัดลวดไปเลยค่ะ
ตัดใจแล้วกันตัดเหล็กนะ
<laughs>
เอานี่สมุดมาเขียนเลย ข้าวเจ้าหนึ่งแล้วก็หมูทอดหนึ่ง นี่ไงสมุดกับปากกาลูก อันนี้ลูกค้าไม่เยอะนะคุณแม่บอกไว้ก่อนนะไปประเทศเลยเนี่ยหมูเนี่ย เอาข้าวใส่ไว้เลยของพี่นุชข้าวเจ้าอ่ะ ติดจ๊อกนั่นแหละถึงจะทอดให้แก
วันนี้แดดแรงมากๆ
เอาข้าวใส่เลยลูกจิ้มอันนึง
จ้ะนู่นนู่น
ค่ะอ๋อมีแหนมอยู่ทางด้านนู้นนะคะไปหยิบได้เลยนะคะ
หยิบมาใส่รวมไปเลย
อันนี้แหนมคุณพ่อคุณแม่ทำเองเลยนะคะ
ทำเอง
หมูแดดเดียวก็ทำเองนะคะ ตัดซึม
ดูไม่สามแล้วลดขึ้นไวหน่อยจะนอกไปดาวสาม
ค่ะ
ฮะ
หยิบเลยครับลูกชายหยิบเลยครับ
ตรงนู้นมีไหม นู่น
เพื่อความรวดเร็วตัดเป็นสองนะคะทุกคน
บางคนเขาก็ไม่ตัด
ค่ะ
เอาเลย
ไม่เป็นไรค่ะ อ่า
ของหนูตัดด้วยนะคะ
จ้าเดี๋ยวตัดให้จ้า ตัดสองตัดสามบอกนะ
นี่เรียบร้อยนะคะซึมไป
อ้าวไป
หมูใส่พริกกระเทียม
แยกไหมแยกส้มแยกอะไรนะ
หนึ่งพวงแยก
ฮะ
หนึ่งพวงแยก
หนึ่งพวงแยกเอาไปเลยแยกนอก
เนี่ยเหรอ พวงมันแยก
โอ้โหแล้วมันตัดมาเมื่อวานขนาดนี้
โทษนะคะ ตัดสบายค่ะ
หมูสองพวงแหนมสองพวงไม่ใส่พริกกระเทียมหนึ่งพวงใส่พริกกระเทียม
นี่อย่างละสองอันเนี้ย มันเกินนะนี่มันเป็นสองสามแล้วเนี่ย
ก็สามแยกไงก็ดูดิ
สามแยกป่ะ
ใช่ ก็สองพวง
นี่เราดีเรา
ก็มา
ของ
อยู่สี่
แหนม
พี่นุชเอาข้าวให้ยังของพี่นุชอ่ะเอาข้าวใส่เขายัง
แยกนะเนี่ย
ใส่แล้ว
ใส่เลยนะ
ใส่พริกกระเทียมกี่ชุดลูกหนู
ใส่ข้าวใส่แล้ว
ตัดหมูเลยแต่ตังค์แล้วนะ
พริกกระเทียมใส่ที่ไหน
อันนี้ใส่ไหมเนี่ยสามชุดเนี่ย
รวมไปเลยนะ
ฮะ
ทอดรวมเลยนะคะสองพวงใส่อีกพวงหนึ่งไม่ต้องพวงหนึ่งใส่
มันก็จะอย่างนี้
แหนมไม่ต้องใส่นะ
เนี่ยไม่ใส่เลยเลย
ใช่แหนมกับหมูอันนี้ไม่ต้องใส่พริกกระเทียม
คือสามสาม
หมูพวงใส่
พริกกระเทียมนะ
หมูใส่ชุดเดียวอีกสองชุดไม่ใส่ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ใส่ชุดนี้
อ้าวสามเอ็ดสาม แยก ส้มคือส้ม
มีส้มใส่กระเทียมของหนูค่ะแต่ว่า
อันไหนอันไหน
เบอร์ที่เท่าไหร่แล้วคะ
สามเอ็ด
อ๋อหนูทำสาม
แป๊บนึงเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวผมตัดแล้วเดี๋ยว
แต่ไม่เป็นไร
32นี่เอายังไง แยกไม่แยกหรือรวม
อ๋อรวมไปเลยค่ะพ่อ
รวมนะ
ค่ะเพราะหนูจะใส่จานข้าวด้วยค่ะพ่อ
ฮะ
เอ้ยใส่ถ้วยข้าว
ได้
อ๋อราดข้าวเหรอคะ
ค่ะ
ไม่
ค่ะ
ฮะ
ราดข้าว หนูมีข้าวแล้วค่ะพ่อ
กี่ถ้วยอ่ะ
สองถ้วย พอปะคะพ่อ
แยกแล้วมันราดไม่หมดแล้วทั้งนั้นเนี่ย
ได้
ได้น้ำจิ้มแล้วค่ะนะลูกอันนี้แยกมาเนี่ยสองเนี่ย
ได้ค่ะ <laughs>
สองถ้วยนะ
สองแยกเขารวมเลยนะโอเคชุดนี้นะ
ค่ะ
อันนี้ไม่ใส่อะไรเลย 80 ครับ
สองถ้วยคือแยกเป็นอย่างนี้
ได้ค่ะพ่อ โอเค
อันนี้ไม่คือไม่ใส่อะไรเลยลูก
อ๋อนี่ไม่ใส่อะไรเลยนะคะ
แต่มันมีกระเทียมอยู่แล้วลูก
ค่ะ นี่ พริกนะจ๊ะใส่มาเลยซึม
แหนม หมูทอดไม่ใส่อะไรเลยนี่หมูพวง35
เอา
ค่ะ
80 กับ 35
ข้าวแยกเลยนะเอาข้าวไปแล้วใช่ไหม
ค่ะพ่อ ข้าวเอาไว้แล้วค่ะพ่อ
อันนี้ใส่ไหมของพวงไม่ใส่
กระเทียมนะ
อ๋อเวลาแม่ใส่กระเทียมก็ใส่พริกใช้เวลาแป๊บเดียวใช่ไหมคะ
ข้าวแป๊บเดียวก็ลูก
ทอดไม่นาน นี่
นี่อยากของเบอร์เนี่ยเบอร์ 29
มานี่ทุกคน มาซึมนะคะ
นี่อยู่ในเตา
35
หมดเลย
35
นี่แล้วก็
35 ก็ให้เยอะเลยนะ
31 มันไง 31
แยก แยก
แยกแบบไหน
แยกส้มแยกส้มแยกหมูไป
สามนี่ก็สามก้อนทอดรวมนะ
ส้ม
เบอร์โหลดแล้วสุเทพ
ส้ม
เอาก็ทำหล่นแล้วมาเรียกทำไม
<laughs>
ตัดได้เลยค่ะ
เรียกไว้ก่อน
เอานี่
เอาเลยตัดเลย
35 ลูก
เนี่ย
อ๋อ35 บาท
เยอะมากเลยลูก
เดี๋ยว
ทุกคน 35 บาทนะคะได้พริกได้กระเทียมอย่างนี้เลยนะ
จะไปดีคอยถึงเบอร์หลังมาเอาไปหมดหมด เอาเลยเลือกเอานั่นนู่นแล้วนู้นฝั่งนู้นก็มีหมูต้มอยู่นู่น
คุ้มมากทุกคนค่ะ
แยก
ตัดใส่ไว้
อันนี้แยกไปนะคะ
ใส่ไว้เอากี่พวงบอก
ใส่หมูจ้า
เนี่ยลูก 31เหรอ
ซึมแล้ว ของหนู32ค่ะแม่
อ้าวพี่ช่างยังไม่ได้ของเหรอลูก ฮะ เนี่ย
พ่อหนูไปเอาข้าวก่อนนะคะพ่อ ก็ยังไม่ถึงเวลาโมนี่นะ
195อันนี้195
ต่อไปเดี๋ยว ไปลง
เบอร์29เบอร์ใส่เขาด้วยนะ อยู่ไหนไม่รู้ เรียกเลย
อะไร
เบอร์29
เขาใส่ใบตองตลอดเลยนะจ๊ะทุกคนเพื่อนๆ
เขียนบิลเมื่อกี้ไว้ด้วย
เก็บบิลไปดิ
เบอร์ 29อยู่ไหน
ไอ้กระดาษเมื่อกี้เด้อดูดิ
อันนี้เอาเบอร์29ใส่เลยลูก
ร้อยนะคะเชิญค่ะ
อันนี้เบอร์ ใครเบอร์29นี่เบอร์ 31ของใครลูก
อันนี้ก็เป็นใบตองของทางร้านนะคะ
ค่ะ
ใส่กระดาษใส่กระดาษ
ทำยังไงบ้างลูกเอาใส่ทุกอย่างค่ะ
ของใครตัดมาล่ะ
มี3ก้อนกับกี่พวงลูกจ๊ะ
อย่างละสามค่ะ
นี่ไง
100อันนี้ก็ชุดละ45 3ชุดทำให้แม่กดเครื่องนี้เลยแม่เลยลูก
อันนี้ไม่กระเทียม เท่าไหร่นะคะ
กระเทียม
100กับเท่าไหร่นะคะ
ไม่กระเทียม
ชุดละ45 3ชุดเท่าไหร่
อ๋อ
145ค่ะ
นี่นะอันนี้กระเทียมนะ
เดี๋ยวนะคะรอแป๊บนึง
45 3ชุดค่ะแล้วก็อันนี้100เดียวลูกมีกระเทียมให้ด้วย
245
อันนี้ไม่กระเทียมนะ
ไม่กระเทียมอันนี้กระเทียม
อ่ะอันนี้
เอาแห้งแล้วเอากรอบลูก
ไม่กระเทียมก็ 60
เอากล่อง
อันนี้ก็45
300 4 5
ข้าวไม่มีนะ
135 235
ปลาเยอะมากๆเลยนะทุกคน
เข้าหมดแล้ว
น่ากินค่ะแม่
ตัวอะไร
เหลือง
เหลืองน่าทาน
นี่ของลูกเหรอเนี่ยเบอร์32
ค่ะ
เอาก็ได้
ค่ะ
เนี่ยคุณชัยเนี่ย
เอามาตูม
ไปไหนคะ แถบนี้หมดแล้วนะจ๊ะน่ะเหลือ2พวงสุดท้าย
แบบนี้ไม่หมดค่ะอันนี้ยังเยอะ
อ๋อแถบนี้ยังเหลืออีกนะ
เอาเลย
<laughs> อันนี้เหลืออยู่2พวงด้านนี้ ด้านนี้เหลืออยู่เนี่ยหลายพวงเลยนะจ๊ะนี่
มี
กระเทียมจ้า
ต้องดูก่อนนะลูกคุณแม่ช้าเพราะว่าเนี่ยต้องทำตามเนี่ยสี่
ซึม ค่ะ
รวมหมด
รวมหมดครับ เออสั่งกระเทียม
จ้าจ้าจ้า
เดี๋ยวถึงนะ
8:25
อ๋อ8 โมง
มีด้วยนะใครที่สั่งเนี่ยต้องมีเบอร์ต้องโทรจิกนะ
โอ้นั้นออเดอร์ที่โทรสั่งใช่ไหมคะแม่
เนี่ยสั่งแล้วก็ไม่มาเอาเลยเยอะแยะไปหมด
อ้าวเยอะแยะเลยด้านหลัง
ไปหรอก นัดเขาบอกเขาให้10 โมงให้หมดบัตรคิวหมดแล้วจะว่าให้
ไม่ใช่มี7 โมง8
อ๋อ
โมงมีหมดเลยไม่มาเอาเลย8 โมงยังนะลูก
ค่ะ
8 โมงแล้ว
อันนั้นทอดมาจากบ้านเหรอคะพ่ออ๋อ
ใช่ ใช่ค่ะทอดมาจากบ้านลูกเยอะเลยลูก
อืม
ต้องโทรจิกคนที่มีนามเบอร์เนี่ย
<laughs> ต้องโทรจิกนะคะ
ทั้งหมด20 คิวก็แม่ได้แล้ว เพราะมันจะเยอะ
พริกค่ะทุกคนนี่พริก
คิวแม่รับแค่20 คิวนะ
แล้วใครจะไปจิกล่ะคะคือจะไม่ว่าง
ซึมใส่ไปแล้ว ซึมนะคะ
อันนี้รวมนะจ๊ะ
อุ้ยไม่เป็นไรค่ะพ่อ
แม่รวม อาจารย์มันแน่นนะ
ลื่นลื่นลื่น เก็บให้ค่ะ
อันนั้นเอาไว้นะของเบอร์
เขาไม่มาเอา
ใช่
ของหมู
เนี่ยนะ
เดี๋ยวเขาก็มา
มา
ไอ้ 34 33
มันเกินเวลาแล้วฝันที่เขาเข้าโรงแรม
อันนี้64ไม่กระเทียม34นี่ทอดยังไงจ๊ะเดี๋ยวบอกเขานะ
รวมค่ะ พริกกระเทียม
นี่
ทอดรวม
ซึม
ฮะ
ตรงนั้นน่ะมันลื่นอ่ะ
นู่น ไก่ละไก่ละ
นี่
ไม่ระวังหล่น
อันนี้มีคนจองไม่มีค่ะ
ยังค่ะยังค่ะ
พวงละ
เอาบัตรคิวแล้วก็มาตัดหมูลูกหยิบบัตรคิวที่ว่าคนเสียบไว้เนี่ย
พวงละ 30นั่นแหละ
ก็ต่อแถวไปเลยลูก
กระเทียม 35 35ไปเลยจบ
เดี๋ยวเบานี้เดี๋ยว
หมูต้มก็มีนะคะ
แป๊บ
เอางี้
ลูก
นึงค่ะ
เราไม่เอา
ขอบคุณค่ะ
สามพวงเยอะมากเลย
พวงละ3
มันเยอะมากเลยเนาะ
เอามา5 พวง หนูเอามา5 พวง
ใส่หัวแล้วแม่จริง
เจ็ด
ใส่ก็ยังจริง
38
อะไรนี่พริกมันจะกระเด็นหน่อยนะ
38
31
ทุกคนพริกอ่ะ
มันเกินแล้วเนี่ย
ไม่รู้ว่าสามพวงไปคิดลูกไปเท่านั้นอย่าทำนิสัย
เขาก็บอกมันเกิน
เกินก็
ของที่ว่าลูกๆตัดไว้อะค่ะลูก
มันขึ้นอยู่ฝั่งโน้น
ค่ะ ต้องช่วยกันเช็คของนะคะ โอ้นี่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  น่ากินค่ะ